ค่ะวันนี้ชวนไปงานการกุศลกันนะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมคงทั้งเคยเดินการกุศล วิ่งการกุศลก็น่าจะทำมาแล้ว แต่ครั้งนี้ต้องใช้พลังกันหน่อยนะคุณเวนิกา
พิเศษมากกว่าเดิม
พิเศษเพราะว่าชวนไปโดดกุศลค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นการโดดการกุศลนะคะ พร้อมแนวเพลง Alternative กับนักร้องตัวจริง The Must เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์หลายต่อเลย เพราะว่านอกจากจะได้เจอแฟนเพลงนะคะ ที่ไม่ได้พบกันมานานแล้ว รายได้ค่ะ ก็ยังไปช่วยเหลือการกุศลด้วยค่ะ ก็ดึงเอกลักษณ์ของตัวเองที่อดกระโดดไม่ได้ทุกครั้งนะคะ เมื่อรู้สึกสนุกไปกับเพลงมัน มาเป็นลูกเล่นในการช่วยเหลือสังคมกับโดดการกุศลค่ะ กิจกรรมทางดนตรีครั้งล่าสุดที่กิจยศเลิศประภัยหรือว่า The Must ศิลปินที่เป็นทั้งนักร้องและนักแต่งเพลงนะคะ ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทั้งปามี่ แมวจิรศักดิ์แล้วก็ศิลปินอีกหลายคนเลยค่ะ ครั้งนี้นะคะเขากับวงเนี่ยไม่ได้กลับมาพร้อมอัลบั้มใหม่อะไรค่ะ แต่ว่าอยากใช้ความสามารถด้านดนตรีสร้างประโยชน์ให้กับสังคมค่ะ โดดการกุศลครั้งนี้นะคะ ยังใช้ดนตรี Alternative เป็นสื่อกลาง ถือเป็นดนตรีแนวถนัดของมัสเลยก็ว่าได้นะคะ ที่มีพื้นฐานดนตรีหนักๆแบบร็อก แต่ว่าเน้นนำเสนอแบบจริงใจตรงไปตรงมา แล้วก็ให้ผู้ชมได้มีส่วนร่วมทั้งร้องแล้วก็กระโดดไปพร้อมๆกันนะคุณเวนิกา
ค่ะ
แฟนเพลงส่วนใหญ่ก็ยังคิดถึงนักร้องชายคนนี้เพราะว่าห่างหายไม่ได้มีผลงานมาถึง ห้า ปีแล้วนะคะ และครั้งนี้ตั้งใจนำรายได้ทั้งหมดจากการจำหน่ายบัตรคอนเสิร์ตและการขายเสื้อ มอบให้กับบ้านเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อนรามอินทราค่ะถามว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นที่นี่นะคะเขาบอกว่าผูกพันกับเด็กๆที่บ้านแห่งนี้แหละค่ะ
ที่นี่ค่ะ
เพราะว่าครั้งแรกที่ได้ไปเยี่ยมเนี่ย ตอนนั้นรู้สึกว่าหดหู่มากเลยนะคะ แต่ว่าตลอด สิบ ปีที่แวะเวียนกลับไปก็ได้เห็นพัฒนาการของเด็กๆ ที่แม้ว่าจะพิการซ้ำซ้อน แต่ก็ต้องการความสุขทางใจเหมือนคนทั่วๆไปค่ะ นี่จึงเป็นที่มาทำให้เขาเป็นโต้โผใหญ่ในการจัดคอนเสิร์ตการกุศลเป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ
ถ้าเกิดมาชวนอ่ะผมไปไปอยู่แล้ว แต่ว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมผมไม่ไม่คิดที่จะทำเองบ้าง โดยที่แบบอืมมันมีมันมี ปักต้องการปักหมุดเป็นที่ที่ไปโดยที่แรกที่ที่คิดว่าจะจะทำเป็นการกุศลคือที่บ้านเด็กพิการซ้ำซ้อนที่รามอินทรานะครับ รู้สึกว่าผมผมอยากจะช่วยทุกครั้งก็เลยว่าเออแวะไปเอาซื้อข้าวของบ้างหรือไปบริจาคบ้าง แล้วครั้งเนี้ยเป็นคอนเสิร์ตที่การกุศลที่ผมตั้งใจเลยว่าจะรวบรวม ทุนรวมถึง เงินบริจาคอะไรทั้งหมดเนี่ยไปให้กับน้องๆที่นั่น เพราะผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนให้นะเขาเป็นคนให้ผมให้ให้ผมมีพลังชีวิต
ก็อาจจะลืมๆกันไปแล้วเพราะว่าหายหน้าไปนานนะคะ The Must ก็เป็นหนึ่งในศิลปิน
ค่ะ
Alternative ชื่อดังของเมืองไทยนี่แหละค่ะ ที่ปลุกกระแสให้คนฟังหันมาชื่นชอบเพลงร็อกอยู่ไม่น้อยนะคุณเวนิกา ด้วยเอกลักษณ์แล้วก็น้ำเสียงแล้วก็บุคลิก รวมถึงเนื้อหาเพลง ถ้าใครชื่นชอบจะรู้เลยว่าเขาชอบเปรียบเปย เรื่องราวชีวิตจริงแล้วก็จินตนาการอย่างเพลงดังอัศวินม้าไม้นะคะ หรือว่าองศาที่ต่างกันด้วยค่ะ
ค่ะ
The Must เป็นศิลปินดังที่อยู่ในช่วงยุค สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ ตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นยุครุ่งเรืองของวงการ Alternative ไทยเลยค่ะคุณผู้ชมคะ มีศิลปินดังมากมายแจ้งเกิดในช่วงนั้นนะคะ ทั้ง Modern Dog Blackhead Paradox Nursery Sound Proud รวมถึง Joey Boy ด้วย หลายคนอาจนึกว่า Alternative คือแนวเพลง แต่จริงๆแล้ว Alternative นั้นเป็นการผลิตดนตรีที่มีความแตกต่างออกไป แล้วก็ไม่ได้อยู่กระแสความนิยมในตอนนั้นๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหากจะเทียบให้ง่ายก็คือเหมือนบทเพลงอินดี้ในปัจจุบันนี้ค่ะศิลปินแนวนี้ส่วนใหญ่ก็มักทำเพลงอิสระไม่สังกัดค่ายเพลงนะคะ
เพลงอินดี้ค่ะ
ก็เลยสามารถถ่ายทอดความรู้สึกของคนรุ่นใหม่ออกมาได้แบบตรงๆ แล้วก็โดนใจด้วย แล้วก็เป็นเสน่ห์ที่มาพร้อมกับเพลงแนวนี้นะคะ ก็คืออารมณ์ร่วมของผู้ชม ไม่พ้นแหละคุณเวนิกาคุณผู้ชมคะต้องกระโดดกันอย่างพร้อมเพรียงนะคะ ไปฟังกันว่าทั้งศิลปินและแฟนเพลงเนี่ยเขาหลงไหลอะไรในดนตรีแนวนี้ค่ะ
คือถ้าย้อนกลับไปนะครับในยุคสมัยนั้นน่ะมันเป็นยุคที่เหมือนกับ ปลดปล่อยนะครับศิลปินต่างคนต่างปลดปล่อยความเป็นตัวของตัวเองนะครับทั้งในส่วนของแนวแนวดนตรีแล้วก็เนื้อเพลงนะครับผ่าน ความคิดนะครับโดยที่ไร้กรอบไร้กฎเกณฑ์นะครับไร้ค่าย ไร้แนวคิดซึ่งมาเรื่องธุรกิจนะครับทุกคนทำคือมันเป็นงานศิลปะมันเป็นงานที่อยากที่จะนำเสนอสู่สังคมนะครับและที่สำคัญก็คือในยุคนั้นเนี่ยแฟนเพลงเนี่ยก็อุดหนุนศิลปินนะครับอุดหนุนของแท้เพราะว่า มันถือว่าเป็นความไม่ง่ายนะครับที่จะคุณจะติดตามศิลปินสักคนหนึ่งนะครับหรือคุณจะซื้อผลงานเนี่ยมันคุณจะต้องขวนขวายนะครับทำให้ แต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่คุณได้มาของศิลปินท่านนั้นมันจะดูมีคุณค่านะครับ
เอ่อจริงๆแล้วศิลปิน Alternative หลายๆคนก็ยังคงทำงานอยู่ แล้วก็ยังคงยังคงทำทำต่อเนื่อง แต่บางคนก็อาจจะแบบเปลี่ยนวิถีทางชีวิต เพราะว่าบอกตรงๆว่าตอนนี้ไลฟ์สไตล์ของคนฟังก็เปลี่ยนไปด้วย ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าคนคนฟัง เขาเอ่อเราทำของจริงอ่ะคนคนฟังเขาก็พร้อมที่จะซื้อ พร้อมที่จะมาดู
ได้ผลตอบรับดีเกินคาดเลยนะคะคุณผู้ชมคะ มีรายได้รวมจากการแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็จำหน่ายเสื้อเนี่ยเกือบ สองแสน บาทมอบให้กับการกุศลให้น้องๆผู้พิการทั้งหมดเลยนะคุณเวนิกา
อืมค่ะ
ก็ไม่แน่ว่าต่อไปเนี่ยเราคงได้เห็นคอนเสิร์ตโดดกุศลแบบนี้อีกนะคะก็ทำให้ได้เห็นเหมือนกันค่ะว่าจริงๆแล้วความดีนี่ก็คือไม่ต้องรอให้ใครชวนก็เริ่มทำด้วยตัวเองได้
ค่ะ
และที่สำคัญทำง่ายๆ เริ่มจากสิ่งที่เราถนัดก่อนด้วย